วันนี้ Cherry จะมาชวนเพื่อนๆไปทำความดีกัน วันนี้นะคะเราจะไปเป็นจิตอาสานะคะ เพ้นกระเป๋าผ้านะคะ ส่งไปให้น้องๆจังหวัดห่างไกลตามต่างจังหวัดนะคะ ก็ไม่รู้ skill paint จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คงต้องไปดูหน้างานกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรอ คนมาสอนอยู่นะคะ ก็ตอนนี้ทุกคนก็นั่งหาลายในการ paint เป็นไงคะก๊อฟได้แบบยัง
เยอะแยะ คนมีฝีมือ
โอ้คนมีฝีมือนะคะ พี่น็อตคะได้ข่าวฝีมือ วาดรูปดีมาก
เยี่ยมครับ
เดี๋ยวดูนะคะเอาบีได้ยังคะ บีได้ยังคะ
นี่ค่ะ
วาดได้เหรออย่างเงี้ย
โอ้ไม่ดูกันต่อไป
ตอนนี้เรากำลังเครียดกันมาก เพราะว่าฝีมือวาดรูปดีเลิศทุกคนเลย เดี๋ยวเราหาแบบนะคะ นี่เราจะวาดรูปนี้นะคะ ดู
สำหรับคนที่สนใจนะคะอยากเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสานะคะ เพื่อนๆสามารถเข้า Google นะคะแล้วก็ search ธนาคารจิตอาสาได้เลยนะคะ จะเจอเว็บไซต์และมีกิจกรรมมากมายในนั้นเลยนะคะ ตามความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเสียค่าใช้จ่ายเพื่อสมทบทุนในบางเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆบ้างนะคะ ก็ถ้ามีเวลาก็อยากให้ลองเข้ามาร่วมกิจกรรมกันนะคะ
ก็ตอนนี้นะคะ วาดมาประมาณหนึ่งแล้ว ก็ฝีมือเต็มที่น่าจะได้แค่นี้
พอได้ ลงสีพอได้อยู่
ของ คุณป้าปี อันนี้คือไม่ทราบว่า อันนี้ของพี่ก๊อฟนะคะ
เก๋ไก่ ของพี่น็อต ว้า
มีน้อยนะคะ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอเสร็จก่อน เสร็จแล้วนะคะ โชว์สิคะ อันนี้ของก๊อฟนะคะ โอ้ยโทษสิ อันนี้มาในธีมอะไรคะ
Space ค่ะ Space
ตอนนี้เข้าไปดูใกล้ๆหน่อย
มีจรวดนะคะ
สวยงาม อ้าว
ของพี่น็อต
ของพี่น็อตหน่อย พี่น็อตโชว์หน่อยนะคะ My name is อะไรอ่ะ
ก็เดี๋ยวให้เด็กเขาเขียนไง
อ๋อ เฮ้ย อันนี้มีครีเอทีฟอ๋อให้น้องไปเขียนเอาเอง
ใช
ไปเขียน่ชื่อเอาเอง เฮ้ยดีงาม มา ขายขาย อันนี้นะคะ
ส่วนของพี่ Cherry นะคะ
ไม่น่ารักค่ะน่ารักอันนี้ภาษาญี่ปุ่น
เขียนว่าอะไร
สวัสดีตอนเช้า
แต่ เฮ้ยแบตเหมือนแบตหมด 0% เออแบตหมดแล้ว
ค่ะของพี่บีอะคะ
นี่ค่ะ โลกแห่ง